ทุกคนครับบอกเลยฮะว่าสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีนั้นนะฮะเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่เนื้อหอมอย่างมากครับเธอนั้นเคยมีข่าวทั้งคนในวงการและก็นอกวงการล่าสุดเนี่ยนะครับมีข่าวกับนักธุรกิจหนุ่มวันนี้ recap คมชัดลึกบันเทิงของเรานั้นนะครับขอพาไปย้อนทำความรู้จักกันสักหน่อยครับว่านางเอกสาวคนนี้นั้นเคยมีข่าวกับหนุ่มๆคนไหนมาแล้วบ้างติดตามกันเลยครับ ต้องยอมรับครับว่าสำหรับดีกรีความฮอตของเบลล่าราณีนั้นตลอดหลายปีที่อยู่ในวงการบันเทิงไม่มีคำว่าธรรมดาจริงๆฮะเพราะว่ามีหนุ่มๆลายล้อมเข้ามาเป็นข่าวแบบหัวกระไดไม่แห้งเลยทีเดียวครับเริ่มจากการเข้าวงการบันเทิงปุ๊บก็มีข่าวกับพระเอกหนุ่มคนนี้ฮะกับเวียร์ ศุกลวัฒน์นั่นเองครับผมที่มีภาพทริปทำบุญด้วยกันซึ่งภาพทริปทำบุญนั้นนะครับเกิดขึ้นที่เชียงใหม่ในตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่ให้สถานะว่าเป็นพี่น้องต่อมาครับเบลล่าราณีนั้นก็ถูกจับจิ้นกับพระเอกคู่จิ้นอย่างเจมส์จิรายุครับในละครชุดเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพนั่นเองครับในตอนของคุณชายพุทธิพัฒน์เรียกว่าสร้างกระแสคู่ขวัญจิรานี fever ครับและหลังจากนั้นครับก็เรียกว่ามีความชัดเจนขึ้นนะฮะระหว่างคู่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์และก็เบลล่าราณีครับซึ่งทั้งคู่นั้นได้คบหาดูใจกันจนเมื่อเบลล่านั้นมาเล่นละครเรื่องบุพเพสันนิวาสคู่กับโป๊ปธนวรรธ์ครับความเคมีเคใจของทั้งคู่ก็ทำให้หลายคนแอบลุ้นให้ขยับสถานะจากคู่ขวัญเป็นคู่จริงแต่เบลล่าก็ไม่หวั่นไหวยังให้สถานะชัดเจนกับพี่โป๊ปว่าเป็นพี่ชายเท่านั้นจนกระทั่งข่าวฮอตช็อกวงการบันเทิงครับเมื่อเวียร์เบลล่านั้นจบรักสิบปีที่มีมาด้วยกันทำให้เบลล่าขึ้นป้ายว่าสาวโสดสุดฮอตทันทีต่างกับเวียครับที่โสดไม่ถึงปีก็แต่งงานมีครอบครัวภรรยาและก็ลูกซึ่งกว่าสามปีฮะเบลล่านั้นก็ครองโสดมาครับและก็มามีข่าวกับเจ้าของธุรกิจโรงแรมระดับห้าดาวเลยทีเดียวซึ่งเจ้าของโรงแรมนั้นนะฮะก็ได้เข้ามาขายขนมจีบครับแต่แม่นายเบลล่านั้นก็ไม่ได้ตอบรับกระทั่งถูกจับตามองอีกครั้งกับความสัมพันธ์กับพระเอกรุ่นน้องอย่างไบร์ทวชิรวิชญ์ที่ต้องทำงานภาพยนตร์ด้วยกันรวมถึงการบินไปทำงานด้วยกันที่ประเทศญี่ปุ่นที่มีคนจับสังเกตว่าไบรท์ดูแล take care เบลล่าอย่างดีแต่บทสรุปก็คือเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้นและล่าสุดนั้นนะฮะก็มีภาพเบลล่านะไปเที่ยวกับก๊วนเพื่อนที่จังหวัดระยองครับและก็มีภาพหนุ่มนักธุรกิจคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าวินชวินเจรวนนท์นั่นเองครับที่ร่วมทริปนี้ด้วยจนทำให้หลายคนจับตามองครับว่าหนุ่มคนนี้หรือเปล่าอาจจะเป็นผู้พิชิตใจแม่นายเบลล่าราณีของแฟนๆก็เป็นไปได้ นี่แหละฮะนี่ก็คือเหล่าหนุ่มๆนะครับที่แวะเวียนมาเป็นข่าวกับสาวเบลล่าราณีครับและหลังจากนี้นะฮะเรื่องราวความรักของเบลล่านั้นจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไปครับสำหรับคลิปหน้านั้นนะฮะ recap คมชัดลึกบันเทิงของเราจะมีเรื่องอะไรให้ติดตามกันอีกสำหรับคลิปหน้านั้นนะครับ recap คมชัดลึกบันเทิงของเราจะมีเรื่องอะไรให้ติดตามกันอีกนั้นอย่าลืมติดตามกันนะฮะ